เพชรตาแมวต้องห้าม เมื่อราว 90 ปีก่อน ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไป มีตำนานเล่าขานถึงแมวประหลาดตัวหนึ่ง มันมีดวงตาเป็นประกายราวกับเพชร ส่องสว่างในความมืดราวกับคบไฟ แมวตัวนั้นไม่ใช่แมวธรรมดา มันเป็นอสูรที่สามารถแปลงร่างเป็นหญิงสาวงดงามเย้ายวน แต่แท้จริง มันเป็นปีศาจกระหายเลือดที่ชอบกินเนื้อมนุษย์ ในหมู่บ้านริมป่า มีพรานกลุ่มหนึ่งที่ได้ยินตำนานเกี่ยวกับเพชรตาแมว เล่าลือกันว่าหากใครได้ดวงตาของมันไปครอบครอง จะได้รับพลังเหนือธรรมชาติ ไม่มีอาวุธใดทำอันตรายได้ พรานใหญ่ชื่อพ่อใหญ่คง และลูกสมุนอีก3 คน ได้แก่ มอง แฉะ และน้อย ทั้งสี่คนจึงตัดสินใจออกล่าแมวอสูรตัวนี้ ถ้าได้ตาของมันมา ข้าจะเป็นอมตะ ไม่มีใครสู้ข้าได้ พ่อใหญ่คงประกาศก้อง ทั้งสี่เดินลึกเข้าไปในป่าต้องห้าม ที่ที่มีแมวอสูรอาศัยอยู่ คืนแรกของพวกเขาได้ตั้งแคมป์ใกล้ๆลำธาร แต่แล้วกลางดึกก็ได้ยินเสียงแปลกๆ แมว แมว เสียงร้องแมวแมว แต่กลับฟังดูเย็นยะเยือกเข้าถึงหัวใจ จนเส้นขนลุกทั่วร่าง พรานหม่องหยิบไฟฉายส่องไปรอบๆ และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น หญิงสาวในชุดไทยโบราณยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตาของนางเปล่งแสงเป็นประกายสีเขียวมรกต พวกเจ้ามาทำอะไรในป่าของข้า นางกล่าวด้วยเสียงหวาน แต่เย็นยะเยือกถึงหัวใจ ข้ามาล่าแมวตาเพชร พ่อใหญ่คงประกาศออกไป หญิงสาวหัวเราะแผ่วเบา <laughs> ก่อนที่ร่างของนางจะสั่นไหวอย่างผิดธรรมชาติ เสียงกระดูกลั่นก๊อกแก๊ะ ร่างของนางค่อยๆหดลง กลายเป็นแมวขนดำสนิทดวงตาสีเพชรจ้องมองพวกเขาอย่างใจจดใจจ่อ ทันใดนั้น ร่างของแมวพุ่งเข้าใส่พรานหม่องก่อนเป็นคนแรก เขากรีดร้องอย่างโหยหวน เมื่อกรงเล็บแหลมคมฉีกเข้าที่ลำคอ เลือดพุ่งกระเด็น พรานแฉะหยิบปืนขึ้นกะจะยิง แต่กระสุนทะลุผ่านร่างแมวราวกับยิงลม พรานแฉะร้องออกมา ยิงมันไม่เข้า พรานแฉะร้องลั่นก่อนที่แมวอสูรจะกระโจนเข้าตะกบกัดเข้าที่ใบหน้า เลือดสดๆของพรานแฉะไหลอาบร่างพรานแฉะ มันใช้เขี้ยวฉีกหนังออกจากกะโหลก เสียงดังฉีกขาด พรานน้อยพยายามวิ่งหนี แต่ทันใดนั้นก็มีเงาดำพุ่งเข้าใส่ แมวอสูรตะขบเข้าที่ท้องแล้วฉีกกระชากไส้พุ่งออกมา แล้วมันก็กินอย่างหิวกระหาย เขาร้องดิ้นพากพากก่อนจะขาดใจตายในกองเลือด เหลือเพียงพ่อใหญ่คงที่ยังมีสติ เขาสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว รีบจุดไฟรอบตัวไว้ ขณะที่แมวอสูรนั่งเลียเลือดจากกรงเล็บ ข้า ข้า ข้ายอมแพ้ ปล่อยข้าไปเถอะ พ่อใหญ่คงอ้อนวอนขอชีวิตกับแมวผี แมวอสูรหัวเราะแผ่วเบา ก่อนที่มันจะค่อยๆ กลายร่างเป็นหญิงสาวอีกครั้ง นางเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ก่อนจะเอื้อมมือมาลูบใบหน้าของเขา เจ้าต้องการตาของข้าไม่ใช่หรือ นางกระซิบข้างหูของพ่อใหญ่คง ทันใดนั้น นางควักดวงตาของตนเองออกมาแล้วอัดมันเข้าไปในเบ้าตาของพ่อใหญ่คง เสียงร้องของเขาดังกึกก้องด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว เขาสั่นระลิกระลิกก่อนที่ผิวหนังจะค่อยๆ กลายเป็นขนแมว ดวงตาของเขากลายเป็นสีเพชรเหมือนของมัน พ่อใหญ่คงกลายเป็นอสูรตาเพชรตัวใหญ่บึกบึน หลายปีต่อมา ตำนานของแมวอสูรตาเพชรยังคงถูกเล่าขาน ผู้คนที่เดินลึกเข้าไปในป่าต้องห้าม มักจะได้ยินเสียงร้องแปลกๆ ในความมืด และบางครั้งพวกเขาจะเห็นหญิงสาวปริศนายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับดวงตาสีเขียวมรกตเป็นประกาย ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วแมวอสูรที่พวกเขาเห็นเป็นตัวเดิมหรือเป็นพรานผู้โลภมากที่ถูกสาปให้กลายเป็นอสูรตนใหม่หรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ